ขอเจดเดียวตรงนี้เลยเขาบอก
ครับ
โอเค โดนลุมแน่เจด
<laughs> ทำไมอ่ะ
พูดเล่น เจดน่ารักครับ
เริ่ม
ใครให้คิวครับ
พร้อมครับ
เดี๋ยวนี่ครับ
โอเค
โอเค อ่ะพี่เจ
ครับผม
ทริคเคล็ดลับความหล่อครับผม
เคล็ดลับความหล่อ
อ่า
<laughs> สำหรับผมมันเป็นเรื่องง่ายๆมากครับ ก็แค่ อย่างแรกเลยคือต้องออกกำลังกายแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็เรื่องอาหารการกินอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง basic มากๆที่ทุกคนต้องทำแต่ว่าอย่าง เราเป็นศิลปินดาราหรือว่าจริงๆไม่ต้องเป็นศิลปินดาราหรอกครับเป็นคนธรรมดาทุกคนนะจริงๆเราได้เจอกับฝุ่นได้เจอกับแดดเมืองไทยที่มันแบบมันหนักหนามากๆอ่ะก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเราก็ISDIN นี่แหละครับที่มีISDIN มีผลิตภัณฑ์นอกจากกันแดดที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็มีอีก หลายอย่างมากๆ ที่สามารถดูแลผิวหน้าคุณได้แบบครบวงจรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบำรุงฟื้นฟูผิวหน้า การล้างเครื่องสำอาง การล้างหน้าให้สะอาด สบู่แชมพูมีแทบทุกอย่างเลยครับ ก็อยากให้มาลองดูที่ISDIN กันครับ
ปัจจุบันผู้ชายก็ดูแลผิวสัตว์ดูแลผิวหน้าอะไรได้เลยใช่ไหมครับเจ
ใช่ครับใช่
แล้วปกติเวลาที่พี่เจษจะเลือกแบบผลิตภัณฑ์หนึ่งผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยความสำคัญอันดับหนึ่งเราเลือกจากอะไร
เลือกจากต้องลองใช้ก่อนครับ เพราะอย่างตอนISDIN ตอนแรกก็ลองเอากันแดดมาใช้ก่อน
อืม
จริงๆต้องนับถือพี่บอลผู้บริหารของISDIN ประเทศไทยเลย เพราะว่า พี่บอลน่ะ ไม่ยอมให้เรารับเป็นพรีเซนเตอร์ก่อน
อ่า
อยากให้เราชอบ product ของเขาก่อน ผมได้ลองใช้ISDIN อยู่ประมาณ น่าจะ2-3อาทิตย์ได้ครับ จนเราชอบจริงๆอ่ะเขาเลยแบบโอเคทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เออเป็นแบรนด์ที่เขาคำนึงถึงความชอบของ คนจริงๆอะไรเงี้ยครับ และปัจจุบันผมก็ยังใช้อยู่ทุกๆวันอย่างปัจจุบันทุกวันผมออกกล้องผมตีกอล์ฟผมจะไปเล่นกีฬาอะไร ผมก็ใช้กันแดดของISDIN อย่างเดียวใช่
ให้พี่เจษฝากหรือว่าฝาก
ก็อยากจะฝากISDIN นะครับผมใครที่อยากจะ กำลังหาผลิตภัณฑ์ที่ ครบวงจร
ได้
ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูการบำรุงต่างๆ หรือแม้แต่กันแดดล้างหน้า แชมพูสบู่อะไรISDIN เรามีครบวงจรจริงๆสำหรับการดูแลผิวพรรณทั้งผิวหน้าแล้วก็ ผิวตัวของเราด้วยนะครับผมก็อยากจะให้ลองแวะมาดูกันมาลองใช้กัน แล้วผมมั่นใจว่าทุกคนจะชอบครับ
โอเคค่ะช่วงนี้ความหล่อของเราท้าทายระบบมาก
นะ เออท้าทายระบบโซเชียลอ่ะเจ
ท้าทายระบบเหรอ
ท้าทายระบบ
เออ ท้าทายระบบโซเชียล FC อะ
FC แบบว่า
<laughs>
ไร
ไม่มีหรอกแหมเหมือนเดิม
คือเราขยันอ่านคอมเมนต์แบบทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่ายังไง
พยายามครับคือจริงๆเราก็จะอ่านอันที่เรารู้สึกว่า เราคิดคำตอบออกใช่ซึ่งแฟนคลับรู้อยู่แล้วแหละว่า ผมคงไม่ได้ตอบได้ทุกคน
อืม
คือแล้วถ้าเกิดผมตอบทุกคนน่ะรูปต่อไปเขาก็จะหายไปแล้วไงเพราะว่าเราตอบเขาไปแล้วเราก็จะแบบ
มันจะ
เป็นแบบเน้นสุ่มตอบเอาอ่านผ่านๆเจออันไหนที่แบบเฮ้ยอันนี้เรา คิดคำตอบสนุกๆได้เราก็จะตอบครับ
เหนื่อยไหมคะพี่เจกับการที่เราต้องแบบคิดมุกไปสู้กับเขาทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยในการ
มัน เออ ไปโต้ตอบกับเขา
ไม่เหนื่อยนะครับ
เออ
ผมก็รู้สึกว่าเรา อย่างเวลาเราไม่มีผลงานออกมาอยู่ๆช่วงที่เราแบบถ่ายไปแล้วเรา on air อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เจอเราเขาไม่ได้เห็นเราหน้าจอมันก็ไม่ค่อยจะมีทางที่เขาจะได้ สื่อสารติดต่อสื่อสารกับเราเท่าไรผมก็เลยคิดว่าเออลองวิธีนี้ดูแล้วกันแล้วพอวิธีนี้เออเขาก็ชอบกันแล้วก็กลายเป็นว่า เขาก็มาเล่นกันเรื่อยๆเราก็เออเล่นกับเขาไปเลย
แล้วเราได้เห็นไหมว่าแบบว่าคำคอมเมนต์คำตอบของเรามันกลายเป็นมีม
เป็นมีม
เป็นมีมเออ
อยู่เรื่อยๆ
เห็นเห็นครับ
เยอะ
เลย
เห็นเห็นอยู่ชอบ <chuckles>
เนาะ เออ
ชอบอะไรที่เป็นมีมเป็นมีมอะไรต่างๆคือไม่ดีสักอัน
เออ
มีดีๆบ้างเห็นอยู่
เออคอมเมนต์แบบว่าที่เข้ามาแล้วเจต้องสกรีนหรืออะไรมันจะมีแบบ มีอะไรอย่างงี้ไหม
สกรีนหมายถึงว่าคอมเมนต์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เออใช่ครับ
ถ้าคอมเมนต์ไม่ดีผมก็แค่ไม่ตอบ แค่นั้นเองครับคือจริงๆผมว่าทุกคนมีอยู่แล้วแหละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะก็จะมี ไม่ว่าจะเป็น scam หรือว่าจะเป็นแบบคนที่ไม่ชอบเราผมว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆที่เราจะเจอแต่ว่าโอเคก็ผมก็ไม่ได้ลบไม่ได้บล็อกอะไรครับผมก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติผมก็แค่ตอบคนที่เขาอยากเล่นกับเราดีกว่า
เหมือนเรื่องราวชีวิตประวัติของเรากลายเป็นแบบ story เรื่องหนึ่งนี่คือพอเหมือนมันดังในโซเชียลมีคนมาตามเยอะขึ้นไหมคะหรือว่ามีแฟนๆมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นครับ
ก็มากขึ้นครับผมว่าจากผลงานแหละหลักๆแล้วก็พอเขาเห็นผลงานเราแล้วเขาก็อาจจะมาชอบตัวตนเราที่เราเป็นแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็จริงๆผมดีใจนะผมดีใจที่ทุกวันนี้เราได้เป็นตัวเอง เราไม่ต้องแบบพยายามทำอะไรให้เขาชอบอะเราทำอะไรเขาก็ชอบเราแบบ ไม่ได้ต้องเป็นคน เออครับครับครับอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยเป็นคนแบบ พูดจาเพราะๆขนาดนั้นก็เขาก็ชอบเราในแบบที่เราเป็นเราเพราะว่า เออผมว่าปัจจุบันทุกวันนี้ความแตกต่างเป็นเรื่องสำคัญครับผมแล้วก็คือผมว่าทุกคนมีความแตกต่าง
อืม
แต่ละคนที่มีเสน่ห์ที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าก็อยากจะให้เอาออกมากันผมว่ามันน่าสนใจดี
เอออย่างพวกกระแสสังคมอะไรปัจจุบันนี้เจเราได้ตามข้อมูลข่าวสารอะไรเยอะเยอะขึ้นไหมครับ
ก็ตามบ้างนะครับอะไรที่ สังคมตามกันก็ตามเหมือนสังคมแหละครับ
เอออย่างเจดเองเป็นคนรักแบบรักน้องแมวด้วยอย่างล่าสุดเหมือนมันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเนาะ
ครับ อ๋อแม่หยัวใช่ไหมครับ
เออใช่ครับเราได้เห็นได้ทราบอะไรยังไงไม่มีความคิดเห็นยังไงไหมเจด
ความคิดเห็นของผมคือส่วนตัวผมอะผมเป็นคนรักแมวแล้วก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือว่าสัตว์อื่นๆอะ ผมก็ รู้สึก การทารุณกรรมสัตว์ถ้ามันเข้าข่ายการทารุณกรรมสัตว์นะครับ ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่เห็นด้วย ใช่แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ผมว่ารายละเอียดต่างๆอ่ะ ต้องไปเช็คกันอีกทีว่าแบบสรุปคือมันเริ่มจากตรงไหนแล้วก็มันมีการผ่านกระบวนการอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงถ้าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ทารุณกรรมสัตว์พูดยากจังทารุณกรรมสัตว์
ทำนะครับ อืม
หรือว่าเข้าข่ายที่ ทำให้เขา ได้รับความเดือดร้อนหรือว่าเสี่ยงต่อชีวิตหรือว่าสุขภาพของเขาอ่ะผมไม่เห็นด้วย100%ครับ
อย่างพี่เจษเองได้ดูในฉาก
เออจากจาก
ไม่กล้าดูครับ
อ๋อไม่กล้าดูเลย
ไม่กล้าดู
แสดงว่ามันก็แบบกระทบกับจิตใจเรา
จิตใจเราด้วย
คือสำหรับผมอะผมไม่รู้เรื่องขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ด้วยภาพอะผมไม่กล้าดูอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนเลี้ยงแมว
เออ
ใช่แล้วผมก็เชื่อว่า ก็ แต่หลายคนที่อาจจะไม่ได้ดูเรื่อง
อืม
อาจจะมาดูภาพแล้วก็รู้สึกว่ามัน รุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมก็เข้าใจได้นะเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้กล้าดูขนาดนั้น
อืม
หลาย ๆ คนก็ไม่อยากให้เอาสัตว์จริง ๆมาอยู่
มาเล่นแบบในฉากแสดง
ในการแสดงแล้วสำหรับเรา
อ๋อ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันต้องตกลงกันแล้วก็ หาตรงกลางร่วมกันดีกว่าเพราะว่า จริงๆแล้วกระบวนการทำงานของเราอ่ะมันก็ไม่ได้ สามารถทำได้ทุกอย่างเหมือนต่างประเทศอะครับ แต่ว่า มันก็มีเรื่องของความ เหมาะสมตรงกลางว่าเราเอาเขามาแล้วเราจะใช้เขายังไงอย่างผมก็เคยเล่นเรื่องที่มีสุนัขอยู่ในเรื่อง ถ้าเอาเขามาแล้วดูแลเขาดีไม่เดือดร้อนไม่ลำบากไม่ทำให้เขาบาดเจ็บหรือว่าเสี่ยงต่อชีวิตหรือว่าสุขภาพเขาอะ ผมว่ามันก็ดีมันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีแต่ว่าถ้าเอามาแล้ว มันทำให้เขาเจ็บแม้แต่นิดเดียวอะผมก็ไม่เห็นด้วย
อย่าง ผู้ใหญ่กรมปศุสัตว์ก็แนะนำว่าให้ใช้เทคโนโลยีแทนการนำสัตว์เข้ามาใช้จริง
เออใช้เทคนิค
ๆ ดีกว่าคิดว่าเราในฐานะที่คนทำงานเรา มันมีผลกระทบหรือว่ามันเป็นอรรถเสียอรรถรสการดูหรือเรามอง
สำหรับผมอะเรื่องอรรถรสไม่สำคัญเท่าเรื่องสุขภาพแล้วก็ชีวิตของสัตว์ครับแต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีอะก็ต้องมาคุยกันอีกทีว่าเราทำได้แค่ไหน เพราะว่า ผมเป็นคนเบื้องหน้าผมก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเบื้องหลังเขาสามารถทำให้มันเหมือนได้ขนาดไหนแล้วมันจะทำให้ มันอย่างที่บอกเสียอรรถรสหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม คำนึงถึงชีวิตของ น้องแมวน้องหมาหรือว่าสัตว์ที่จะเอามาเข้าฉาก เป็นอันดับหนึ่งดีกว่า
ล่าสุดพี่ป้อนก็ออกมาเปิดนโยบายใหม่แล้วว่าคือเขาแล้วว่า
ออกมา
ไม่ให้เอาสัตว์จริงมาทำคอน
ไม่เอาสัตว์เข้ามา
อันนี้ใคร
เทนต์ในช่องเลย
ใคร
พี่
พี่ป้อน
ป้อนใช่
อ๋อเหรอครับ
จะไม่ได้ใช้สัตว์จริงมาเล่นมาอะไรแล้ว
ไม่ให้ใช้สัตว์จริง
อ๋อก็ผมว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า
เอาแต่
มันก็ไม่ใช่แค่ว่าเราเอาเขามาทำอะไรหรอก อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันชัดเจนแต่ว่าบางที แค่การเอาเขามามันก็ อาจทำให้เขาร้อนให้เขาเหนื่อยให้เขาอะไรแล้วอะไรเงี้ยครับคือเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขามาทำอะไรเขาไม่ได้เคยชินกับการที่อยู่ตรงนี้ร้อนๆตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนอะไรเงี้ยครับ คือผมว่าเขาก็เหนื่อยโดยที่ มันก็น่าเห็นใจเขานะการที่พี่ป้อนพูดแบบนั้นก็ผมเห็นด้วยมากๆเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ